大家好，我叫杨春梅。今天我将来推荐我们的产品，那就是石榴石ก็คือโกเมนนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสินค้าโกเมนของเรานะคะ请大家来看看อันนี้นะคะจะเป็นเอ่อโปสเตอร์สินค้าของเรานะคะ Beta the beautiful garnet It is product for people who like garnet. This accessory will make you look more charming นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าของเรานะคะ เป็นสินค้าสำหรับคนที่ชอบโกเมนนะคะ หรือว่าชอบเครื่องประดับชิ้นนี้นะคะ จะทำให้คุณนะคะใส่แล้วมีดูเสน่ห์มากขึ้น ดูดีมากขึ้นค่ะ ส่วนชื่อสินค้าของเรานะคะก็คือ Garnet Ring นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูข้อมูลของโกเมนนะคะว่าเเป็นอย่างไรนะคะ แล้วก็คืออะไร石榴石宝石ก็คือสินค้าโกเมนของเรานะคะ石榴石宝石是什么？石榴石地质学专业术语上地幔主要造岩矿物之一，石榴石晶体与石榴子的形形形状、颜色十分相似，故名石榴石。颜色好净度高的石榴子石可以成为宝石。石榴石的英文名称为 garnet，由拉丁文 granatum 演变而来，意思是像种子一样。常见的石榴石为红色，但其颜色的种类十分广阔，几乎涵盖了整个光谱的颜色นะคะ ก็คือโกเมนของเรานะคะเอ่อเป็นคำศัพท์โกเมนเป็นคำศัพท์ธรณีวิทยานะคะเอ่อในเอ่อเป็นหนึ่งในแร่ธาตุที่ทำให้แบบก่อตัวเป็นหินในเสื้อคลุมชั้นบนสุดนะคะ รูปร่างของสีของผลึกโกเมนนะคะ จะมีความคล้ายคลึงกับเมล็ดทับทิมมาก จึงเป็นที่มาของโกเมนนะคะ โกเมนที่ดีนะคะจะมีเอ่อมีสีที่มีสีที่ดีนะคะ จะมีความใสสูง สามารถกลายเป็นอัญมณีได้นะคะ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษเขาก็คือ garnet นะคะ ถ้าเป็นซึ่งมาจากภาษาละตินนะคะ จะพูดว่า granatum นะคะ ซึ่งแปลว่าเมล็ดพืชเหมือนกันนะคะ โกเมนทั่วไปจะเป็นสีแดง แต่ความหลากหลายของสีนั้นนะคะ กว้างมาก ครอบคลุมสีเกือบทั้งหมดเลยนะคะ ต่อไปเราจะมาดูลักษณะของโกเมนนะคะ หาอี้ก็คือลักษณะนะคะ 外形类似石榴子นะคะ ก็คือเป็นมีลักษณะคล้ายกับเม็ดทับทิมนะคะ เมล็ดทับทิม ส่วนสีของโกเมนนะคะ ก็มีหลายสีอยู่นะคะ ก็คือเหยียนเซอร์นะคะ ก็จะมีหงหวงเฮ่อหลีเฮยนะคะ ก็จะมีสีแดง สีเหลือง สีน้ำตาล สีเขียว แล้วก็สีดำนะคะ สีของเขาก็จะมีอยู่หลายสีนะคะ แล้วแต่คนชอบเลย เราจะมาดูเอ่อเกี่ยวกับธรรมชาติของโกเมนนะคะ ก็คือ基本性质นะคะ石榴石中国古时称为紫鸦乌或紫牙乌，是一组在青铜时代已经经已经已经使用为宝石及研磨料 abrasive 的矿物。常见的石榴石为红色，石榴石英文 garnet 来自拉丁文 granatus grain 即谷物。可能有 Punica granatum granatum นะคะ ส่วน pomegranate นะคะ ก็คือ吉石榴吉石榴而来，它是一种一种有红色种子种子的植物，其形状、大小及颜色都与部分石榴石结晶类似นะคะเลยชื่อก็คือธรรมชาติของเขานะคะโกเมนนะคะจะเป็นเอ่อชื่อที่รู้จักกันแบบว่าคนจีนนะคะ ก็คือจื่อหยาอูนะคะ ในประเทศจีนโบราณนะคะ เป็นกลุ่มเอ่อของแร่ธาตุที่ใช้อัญมณีเป็นสารกัดกร่อนนะคะ ในยุคเอ่อสาลิดโกเมนทั่วไปนะคะ จะเป็นเอ่อสีแดง โกเมนภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะชื่อ garnet garnet นะคะ เป็นเอ่อถ้าเป็นภาษามาจากภาษาละตินนะคะ ก็คือเป็น granatus นะคะ ส่วนคำว่า grain grain ในอันนี้นะคะ ประโยคนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบซึ่งหมายถึงว่าโกเมนนะคะเป็นเหมือนเมล็ดพืชอาจนะคะ หรืออาจจะมาจากทับทิมก็ได้นะคะ ซึ่งก็หมายถึงทับทิม แต่มันก็คือพืชชนิดหนึ่งที่มีเมล็ดสีแดงมีรูปร่างขนาดและสีกับผลึกโกเมนบางชนิดนั่นเองค่ะ เราจะมาดูส่วนผสมนะคะ ทางเคมีของโกเมนนั่นเองนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างนะคะ主要成分石榴石化学组分较为复杂，不同元素构成不同的组合，故而形成类似同相的四类石榴石组系统系统是为 อันนี้จะเป็นสูตรนะคะ ชื่อสูตรก็คือจะเป็น A สาม B 二 S I 零四 แล้วก็ซานนะคะ อันนี้เป็นชื่อสูตรของเขานะคะ其中 A 代表二价元素钙、镁、铁、锰等 B 为三价元素铝、铁、铬以及铬以及钛、钒、锆等นะคะ常见的有镁铝榴石，其含铬和铁元素而呈血红、紫红和褐红色等。其次，其次是铁铝榴石，呈紫红色，包体发育的晶体，可琢磨出四色星光。镁铁榴石呈淡玫瑰一紫红色，是石榴石类宝石的重要品种种之一。钙铝榴石含微量钒和铬离子，故而有称为上品的绿色品种。ส่วนผสมนะคะหลักทางเอ่อส่วนผสมหลักองค์ประกอบทางเคมีนะคะ ของโกเมนนะคะจะค่อนข้างที่ซับซ้อน มีองค์ประกอบที่แตกต่างกัน แต่ก่อให้เกิดการผสมผสานที่แตกกันจังเอ่อดังนั้นนะคะจึงเอ่อเกิดชุดของโกเมนที่มีคุณภาพเท่ากัน สูตรทั่วไปของมันก็คือที่บอกไปนะคะก็คือเป็น เอ สาม บี สอง วงเล็บ เอส ไอ ศูนย์สี่ วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็สามก็คือสูตรของเขา นะคะของโกเมนนะคะ โดยที่ A นะคะจะแทนธาตุที่ไดเวเลนนะคะ ก็จะมีแคลเซียมแมกนีเซียมเหล็กผงกานิส B นะคะก็จะเป็นธาตุไตรวาเลนนะคะอลูมิเนียม เหล็กโครเมียม และไทเทเนียม วานาเดียม เซอร์โคเดียม นะคะ โดยทั่วไปนะคะก็คือโกเมนแมกนีเซียเนี่ยจะมีโครเมียมและธาตุเหล็ก และจะมีสีแดงเลือด นะคะ ม่วงแดงแล้วก็แดง ตามไปด้วยโกเมนแมกนีเซียมจะมีเป็นเป็นสีม่วงแดงนะคะ คริสตัลที่มีการรวมไว้นะคะ จะพัฒนาสามารถขัดให้เงาเพื่อให้เกิดความใสความวาวนะคะ โกเมนที่มีสีแดงม่วงอ่อนเนี่ย แล้วก็เป็น เอ่อ โกเมนที่มีสีแดงอมม่วงอ่อนนะคะ จะเป็นหนึ่งในอัญมณีโกเมนที่สำคัญชนิดหนึ่งเลยนะคะ ก็สินค้าของเรานะคะ ก็จะมีข้อมูลในประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิด คนใดนะคะสนใจที่ ชอบชื่นชอบสินค้านี้ก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 谢谢大家。